สวัสดีค่ะ ขวัญใจเกตอุดม ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี โดยมีการนำของท่านนายกวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ซึ่งท่านก็ได้ส่งเสริมและสนับสนุนโรงเรียนของเราด้วยดีเสมอมา จนกระทั่งเราเติบโตมาจนทุกวันนี้ค่ะ โดยนโยบายของท่านในเรื่องของเมืองชลคนกีฬา Sport City และ Smart City นะคะ ท่านก็ได้ส่งเสริมและสนับสนุนทั้งโรงเรียนในสังกัดและนอกสังกัดด้วยดีตลอดมา โรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ได้พัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในหลาย ๆ ด้าน โดยเรามีความเชื่อมั่นว่าเด็กทุกคนเก่งทุกราย แต่เก่งคนละด้าน เราจึงส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน ทั้งในด้านของวิชาการ ในด้านของกีฬา ดนตรี นาฏศิลป์ เรามีโครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวงโยธวาทิต จนทำให้เด็กนักเรียนของเราได้รับรางวัลนานาชาติ และโครงการวอลเลย์บอลหญิงสู่ความเป็นเลิศ ขอขอบคุณ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ที่ได้มอบความไว้วางใจให้เกียรติกับโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อ ให้เป็นเจ้าภาพในรอบคัดเลือกภาคตะวันออกในครั้งนี้ทั้งสองรายการ ทั้งรายการอายิโนโมโตะรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี และรายการวิทยุการบินรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ทางโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อ ยินดีต้อนรับ ผู้แทนสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย คณะกรรมการผู้ตัดสินทุกท่าน ผู้ฝึกสอน นักกีฬา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน โรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้เข้าร่วมการแข่งขันจะได้รับความสะดวกในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ